สวัสดีครับผม WillyMirage ครับ วันนี้เราอยู่รถ Land Rover Evoque ครับ กับชุดลำโพงตรงรุ่น GROUNDZERO จากเยอรมันครับเซตนี้เลยครับ สุดยอดลำโพงเสียงใสของ GROUNDZERO ครับ รุ่น GZRC หนึ่งหกห้าจุดสาม SQ ครับลำโพงแยกชิ้นสามทางหน้าอย่างดีครับ และคู่หลังครับลำโพงสองทางของ GROUNDZERO ครับคือรุ่น GZRC หนึ่งหกห้าจุดสองแปด SE ครับ และ center ตรงกลางของ GROUNDZERO ครับ ระบบเสียงจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับแล้ววูฟเฟอร์ หก นิ้วที่ประตูบานหน้าก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมทำฐานเสริมอย่างดีเลยครับมาพร้อมกับ damp เมอร์คิวรีโกที่ประตูครับ แข็งแรงแน่นหนาทีเดียวครับ ในส่วนของลำโพงเก่าครับถอดมาเรียบร้อยครับ แม่เหล็กเล็กนิดเดียวครับโครงสร้างเป็นพลาสติกธรรมดาครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับลำโพง GROUNDZERO ที่ประตูบานหลังก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ งานเนียบนิ่มสวยงามครับ มาพร้อมกับ damp เมอร์คิวรีโกที่ประตูครับ damp ทั้งสี่บานประตูครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับและเสียงกลาง mid-range สามนิ้วก็ถอดมาเรียบร้อยครับ ดูครับแม่เหล็กเป็นแม่เหล็กธรรมดาครับ ในส่วนของลำโพง GROUNDZERO ของเราครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับแม่เหล็กเป็นนีโอไดเมียมครับแม่เหล็กเหลวครับติดตั้งช่องเดิมเนียบนิ่มสวยงามครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับและนี่ก็เป็นตำแหน่งติดลำโพง center ครับ เข้าช่องเดิมเรียบร้อยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมต่อครับ ครับและ tweeter ของเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ งานเนียบนิ่มสวยงามครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับเสร็จแล้วครับชุดลำโพง GROUNDZERO จากเยอรมันในรถ Range Rover Evoque คันนี้ครับ
Trying to hold
เดี๋ยวมาทดสอบพลังเสียงกันเลยครับ
my breath. Let it stay this way. Can't let this moment end. You set off a dream in me.
Getting louder
มิติเสียงเปิดกว้างครับ
now. Can you hear it echoing? Take my hand. Will you share this with me? 'Cause darling, without you, all the shine of a thousand spotlights,
เออโห เห็นภาพนักร้อง มายืนตรงหน้าครับ
all the stars we steal from the night sky will never be enough. Never be enough.
คมชัดทุกมิติครับ
Towers of gold are still too little. These hands could hold the world, but it'll never be enough. Never be enough for me.
สามทางหน้าสองทางหลังครับ สุดยอดเครือข่ายของ GROUNDZERO ครับ
For me, for me.
ชัดจริงๆครับ
Never enough for me, for me, for me.
โอ้โห สุดๆครับ
All the shine of a thousand spotlights, all the stars we steal from the night sky will never be enough, never be enough. Towers of gold are still too little. These hands could hold the world, but it'll never be enough, never be enough.
โอเคครับท่านที่สนใจเครื่องสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า วันนี้ผมแล้วนะครับ สวัสดีครับ
For me.